คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตั้งอยู่ในจังหวัดมหาสารคาม เมืองแห่งศิลปวัฒนธรรม และการศึกษาที่สำคัญในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย คณะเภสัชศาสตร์ จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในนามคณะเภสัชศาสตร์และวิทยาศาสตร์สุขภาพ ซึ่งในขณะนั้นมีขอบเขตความรับผิดชอบในศาสตร์สามสาขา ได้แก่ สาขาเภสัชศาสตร์ สาขาสาธารณสุขศาสตร์ และสาขาแพทย์แผนไทยประยุกต์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการแยกสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ ออกไปจัดตั้งเป็นคณะสาธารณสุขศาสตร์ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการย้ายสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ออกไปสังกัดคณะแพทยศาสตร์ ดังนั้นเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สภามหาวิทยาลัยมหาสารคาม จึงได้เปลี่ยนชื่อคณะเป็นคณะเภสัชศาสตร์ ปัจจุบัน คณะเภสัชศาสตร์ ตั้งอยู่ณอาคารเภสัชศาสตร์สิรินธร ซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารเภสัชศาสตร์สิรินธร และห้องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอย่างเป็นทางการ คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นับเป็นคณะเภสัชศาสตร์ลำดับที่ สิบสอง ของประเทศไทย และเป็นคณะแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่มีการเปิดสอนในหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต หก ปี หรือ Doctor of Pharmacy ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะเภสัชศาสตร์ ได้ดำเนินงานตามพันธกิจที่สำคัญ สี่ ด้าน คือด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านการวิจัย ด้านการบริการวิชาการ และด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ด้านการจัดการเรียนการสอน ปัจจุบันคณะได้เปิดสอนในหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต หก ปี ซึ่งนิสิตจะได้มีโอกาสไปฝึกปฏิบัติงานในแหล่งฝึกต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถในการดูแลการใช้ยาของผู้ป่วยได้อย่างสมบูรณ์ พร้อมออกไปเป็นเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญเรื่องยาต่อไป นอกจากหลักสูตรดังกล่าว คณะยังได้เปิดสอนในหลักสูตรเภสัชศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเภสัชกรรมคลินิก หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ และจะเปิดสอนในหลักสูตรดุษฎีบัณฑิต สาขาเภสัชกรรมนานาชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้อีกด้วย โดยการจัดการเรียนการสอน ส่วนหนึ่งที่คณะภาคภูมิใจ คือการที่คณะสามารถพัฒนาและบูรณาการเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ เข้ากับหลักสูตรและการเรียนการสอนได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกัน ด้วยตระหนักว่าจะเป็นการปลูกฝังแนวคิดการสร้างเสริมสุขภาพแก่นิสิต เพื่อผลิตเภสัชกรที่เป็นนักสร้างเสริมสุขภาพที่สามารถดูแลสุขภาพประชาชนให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดจากการใช้ยา และส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพดีได้โดยไม่ต้องใช้ยา ดังปรัชญาของคณะคือรอบรู้เรื่องยานำประชาสร้างสุขภาพ
เป็นองค์นำไปสู่การเปลี่ยนแปล
ด้านการวิจัย คณะเภสัชศาสตร์ มุ่งเน้นและพัฒนาการวิจัยเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่สำหรับนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ป่วย ชุมชน และประเทศชาติ รวมถึงเป็นการสร้างเสริมศักยภาพของอาจารย์และนักวิจัย โดยคณะได้จัดตั้งหน่วยปฏิบัติการวิจัยขึ้น สี่ หน่วย ได้แก่ หน่วยปฏิบัติการวิจัยเภสัชกรรมคลินิก หน่วยปฏิบัติการวิจัยบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิ หน่วยปฏิบัติการวิจัยเภสัชเคมีและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ และหน่วยปฏิบัติการวิจัยเภสัชศาสตร์สังคม
ตากศิลา ศรีสง่าความรู้ คู่คุณธรรม
ด้านการบริการวิชาการ คณะเภสัชศาสตร์ ได้มีการจัดตั้งสถานปฏิบัติการเภ